สำหรับหัวข้อต่อไปนะคะเป็นเรื่องความหมายและก็รูปแบบของการทุจริตนะคะ ความหมายของการทุจริตค่ะนะคะการทุจริตเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะมีการแสวงหาหรือนำผลประโยชน์ของส่วนรวมนะคะมาเป็นส่วนตัวทั้งที่ตนเองเนี่ยไม่ได้มีสิทธิ์ในสิ่งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการยึดถือนะคะจึงเป็นสิ่งที่ผิดนะคะทั้งในแง่ของกฎหมายแล้วก็ศีลธรรม ในแง่ของกฎหมายนะคะการทุจริตนะคะประเทศไทยเนี่ยได้มีการกำหนดนะคะความหมายของการทุจริตไว้หลักๆเนี่ยในกฎหมาย2ฉบับค่ะฉบับแรกก็คือประมวลกฎหมายอาญานะคะในมาตราที่1ได้พูดถึงนะคะว่าการทุจริตเนี่ยหมายถึง การแสวงหาประโยชน์นะคะที่มิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองหรือผู้อื่น กับอีกกฎหมายหนึ่งนะคะที่ได้มีการพูดถึงนะคะก็คือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช 2561 นะคะมาตรา 4 ที่กล่าวว่าทุจริตต่อหน้าที่นะคะหมายถึงปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดในตำแหน่งหรือหน้าที่หรือปฏิบัตินะคะหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดในพฤติการที่อาจทำให้ผู้อื่นเชื่อว่ามีตำแหน่งหรือมีหน้าที่นะคะทั้งที่ตนมิได้มีตำแหน่งนะคะหรือว่ามีหน้าที่ที่จะใช้อำนาจในตำแหน่งหรือหน้าที่นะคะทั้งนี้เพื่อแสวงหาประโยชน์ที่มิควรได้โดยชอบนะคะสำหรับตนเองหรือผู้อื่น หรือกระทำการอันเป็นความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการหรือความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรมตามประมวลกฎหมายอาญาหรือกฎหมายอื่นๆค่ะ สำหรับภาษาอังกฤษนะคะของคำว่าทุจริตนะคะเราใช้คำว่า corruption นะคะซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนไทยมักจะพูดว่า corruption ไปเลยนะคะซึ่ง corruption เนี่ยตรงกับพจนานุกรมนะคะฉบับราชบัณฑิตยสถานนะคะก็คือแปลว่าโกงนะคะหรือว่าการฉ้อราษฎร์บังหลวงนะคะการติดสินบนนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรามักจะใช้คำว่า corruption นะคะมากกว่าคำว่าทุจริตนะคะซึ่งการทุจริตในที่นี้เนี่ยก็หมายถึงว่าสามารถใช้ได้กับทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการนะคะหน่วยงานเอกชนนะคะถ้าเกิดว่ามีกรณีของการยึดนะคะเอานะคะถือประโยชน์นะคะส่วนตนนะคะมากกว่าส่วนรวมไม่คำนึงถึงว่าสิ่งนั้นๆเนี่ยเป็นของตนเองนะคะหรือว่าเป็นสิ่งที่ตนเองควรจะได้มานะคะหรือไม่นะคะก็จะเรียกได้ว่าการทุจริตนะคะหรือว่าการคอร์รัปชันนั่นเองนะคะอย่างเช่นการทุจริตในเรื่องของการเบิกจ่ายนะคะเงินนะคะ ในหน่วยงานนะคะหรือว่า การทุจริตในเรื่องของพัสดุต่างๆนะคะอันนี้ก็สามารถใช้ได้ทั้งหน่วยงานภาครัฐหรือว่าภาคเอกชนนะคะ ดังนั้นนะคะการทุจริตนะคะจึงมีความหมายรวมไปถึงการคดโกงนะคะไม่ซื่อสัตย์สุจริตนะคะการกระทำที่ผิดกฎหมายเพื่อให้เกิดความได้เปรียบนะคะในการแข่งขันหรือว่าการใช้อำนาจหน้าที่นะคะในทางที่ผิดเพื่อแสวงหาประโยชน์นะคะหรือให้ได้มาซึ่งสิ่งตอบแทนนะคะการให้นะคะหรือการรับสินบนการกำหนดนโยบายค่ะที่เอื้อประโยชน์แก่ตนหรือพวกพ้องนะคะรวมถึงการทุจริตเชิงนโยบายนะคะซึ่งการทุจริตเชิงนโยบายเนี่ยถือว่าเป็นรูปแบบการทุจริตนะคะแบบใหม่ที่เราจะต้องให้ความสำคัญแล้วก็ต้องมาเรียนรู้กันนะคะ อีกคำหนึ่งนะคะที่อยากจะให้รู้จักนะคะเพราะว่าเมื่อกี้นะคะอาจารย์ได้พูดถึงนะคะคำว่าผลประโยชน์บ่อยๆใช่ไหมคะ ผลประโยชน์ในที่นี้นะคะก็มีอีกคำหนึ่งนะคะที่เรียกว่าผลประโยชน์ทับซ้อนค่ะคำว่าผลประโยชน์ทับซ้อนนะคะในภาษาอังกฤษนะคะใช้คำว่า conflict of interest ค่ะซึ่งมีผู้ที่ให้ความหมายนะคะหรือว่าคำแปลเนี่ยในภาษาไทยไว้ค่อนข้างหลากหลายเลยทีเดียวนะคะอย่างเช่นบอกว่าการขัดกันแห่งผลประโยชน์ส่วนบุคคลและผลประโยชน์ส่วนรวมนะคะหรือการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลและประโยชน์ส่วนรวมนะคะหรือการขัดกันระหว่างผลประโยชน์สาธารณะและผลประโยชน์ส่วนบุคคลนะคะหรือบางคนอาจจะเรียกว่าประโยชน์ทับซ้อนนะคะหรือผลประโยชน์ทับซ้อนนะคะซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วที่เราจะได้ยินบ่อยๆเนี่ยก็คือคำว่าผลประโยชน์ทับซ้อนนะคะ ค่ะทีนี้ รูปแบบนะคะของผลประโยชน์ทับซ้อนนะคะหรือการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลนะคะและประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยนะคะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะอันที่1ค่ะเรียกว่าการรับผลประโยชน์ต่างๆนะคะหมายความว่ายังไงเช่นกรณีที่เราทำงานใช่ไหมคะเราเป็นเจ้าหน้าที่นะคะในหน่วยงานนะคะแล้วเรารับของขวัญนะคะจากบริษัทนะธุรกิจนะคะหรือบริษัทต่างๆที่มาสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าเดินทางนะคะให้ผู้บริหารหรือว่าให้เจ้าหน้าที่นะคะไปประชุมนะคะไปสัมมนานะคะหรือว่าการจัดให้ในเรื่องของอาหารนะคะอะไรแบบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นลักษณะของการรับผลประโยชน์ต่างๆนะคะ อันที่2ค่ะนะคะการทำธุรกิจกับตนเองนะคะหรือเป็นคู่สัญญาค่ะทำไมถึงเรียกว่าเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนนะคะการทำธุรกิจกับตนเองนะคะหรือเป็นคู่สัญญาหมายถึงอะไร ก็หมายถึงสถานการณ์ที่ผู้ดำรงตำแหน่งสาธารณะนะคะมีส่วนได้เสียในสัญญาที่ทำกับหน่วยงานที่ต้นสังกัดนะคะตัวอย่างเช่นเราทำงานในบริษัทแห่งหนึ่งใช่ไหมคะและเราใช้ตำแหน่งหน้าที่ของเรานะคะให้หน่วยงานทำสัญญาหรือว่าซื้อสินค้าจากบริษัทที่เราเนี่ยนะคะเป็นเจ้าของอยู่เองอย่างนี้เป็นต้นนะคะเรียกว่าผลประโยชน์ทับซ้อนระหว่างส่วนตนและส่วนรวมนะคะ แบบที่3ค่ะการทำงานหลังจากออกจากตำแหน่งนะคะออกจากตำแหน่งหน้าที่สาธารณะหรือหลังเกษียณนะคะหมายถึงการที่บุคคลเนี่ยลาออกนะคะจากหน่วยงานของรัฐนะคะแล้วไปทำงานใน บริษัทเอกชนนะคะที่ดำเนินธุรกิจประเภทเดียวกันนะคะอย่างเช่นเราทำอยู่ในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ขององค์การอาหารและยาอย่างนี้เป็นต้นแล้วเราก็ออกไปเปิดบริษัทหรือเปิดร้านขายยาแบบนี้เป็นต้นนะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นลักษณะของผลประโยชน์ทับซ้อนนั่นเองนะคะ แบบที่4นะคะเรียกว่าการทำงานพิเศษค่ะในรูปแบบนี้นะคะก็อาจจะมีได้หลายลักษณะนะคะอย่างเช่นผู้ดำรงตำแหน่งสาธารณะนะคะตั้งบริษัทดำเนินธุรกิจที่เป็นการแข่งขันนะคะกับหน่วยงานหรือว่าองค์การสาธารณะที่ตนสังกัดนะคะหรือว่าการรับจ้างเป็นที่ปรึกษาโครงการนะคะแบบนี้เป็นต้นก็ถือว่าเป็นการ ลักษณะของผลประโยชน์ทับซ้อนนะคะ ผลประโยชน์ทับซ้อนนะคะในรูปแบบต่อไปนะคะเรียกว่าการรับรู้ข้อมูลภายในนะคะหมายถึงอะไรนะคะหมายถึงสถานการณ์ที่ผู้ดำรงตำแหน่งสาธารณะใช้ประโยชน์นะคะจากการรู้ข้อมูลภายในองค์กรนะคะเพื่อประโยชน์ของตนเองเช่นเราเป็นเจ้าหน้าที่นะคะหรือว่าเป็นผู้บริหารในหน่วยงานหนึ่งนะคะแล้วเราทราบว่าจะมีการตัดถนนนะคะเพื่อที่จะ ทำทางนะคะทำถนนหนทางใหม่นะคะแล้วเราเนี่ยไปดำเนินการซื้อที่ดินนะคะในบริเวณนั้นนะคะมาเป็นชื่อของภรรยานะคะหรือว่าชื่อของบุตรนะคะเมื่อเราทราบว่าจะมีการซื้อขายตรงนั้นนะคะเราเข้าไปซื้อที่ดินนั้นซะเองนะคะเพื่อที่จะเก็งกำไรหรือว่า ขายให้กับหน่วยงานของรัฐในราคาที่สูงขึ้นนะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นรูปแบบที่เรารู้ข้อมูลภายในมาก่อนนะคะก็เป็นลักษณะของผลประโยชน์ทับซ้อนเช่นเดียวกัน อีกแบบหนึ่งนะคะเรียกว่าการใช้ทรัพย์สินของราชการเพื่อประโยชน์ธุรกิจส่วนตัวนะคะหมายความว่ายังไงนะคะอันนี้ก็คือการที่เราเนี่ยนะคะอยู่ในหน่วยงานแล้วเรานำนะคะเครื่องมือเครื่องใช้สำนักงานไม่ว่าจะเป็นกระดาษ A4 ใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นหมึกนะคะปากกานะคะอะไรต่างๆอย่างนี้กลับไปที่บ้านไปใช้เพื่อเป็นธุรกิจของตัวเองอย่างนี้ก็เรียกว่านะคะเป็นรูปแบบของผลประโยชน์ทับซ้อนในแบบหนึ่งนะคะก็คือการใช้ทรัพย์สินของราชการนั่นเองค่ะ นะคะอีกแบบหนึ่งนะคะที่เรียกว่าเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนนะคะรูปแบบที่เรียกว่าการนำโครงการสาธารณะลงในเขตเลือกตั้งเพื่อประโยชน์ทางการเมืองนะคะเช่นการที่รัฐมนตรีเนี่ยนะคะจะอนุมัติโครงการนะคะก็ไปลงพื้นที่นะคะหรือว่าบ้านเกิดของตนเองนะคะหมายความว่ายังไงก็คือเราอาจจะเป็นรัฐมนตรีนะคะแล้วเราก็นะคะเอาโครงการที่นะคะเราเสนอเนี่ยนะคะ ไปเอื้อนะคะไปดำเนินการในพื้นที่ของเราเองแบบนี้เป็นต้นนะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการสาธารณะแต่ว่าเลือกที่จะดำเนินการนะคะในรูปแบบของจังหวัดนะคะหรือว่าพื้นที่ที่เราอาศัยอยู่นั่นเองนะคะ ค่ะ ผลประโยชน์ทับซ้อนนะคะอีกรูปแบบหนึ่งเรียกว่าการใช้ตำแหน่งหน้าที่แสวงหาประโยชน์แก่เครือญาติหรือพวกพ้อง ซึ่งเราอาจจะเคยได้ยินมานะคะว่าผู้นำทางการเมืองในอดีตของไทยนะคะก็เคยมีข่าวในเรื่องแบบนี้เหมือนกันนะคะอันนี้อาจจะเรียกว่าเป็นระบบอุปถัมภ์พิเศษนะคะตัวอย่างเช่นการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยใช้อิทธิพลนะคะหรือใช้อำนาจหน้าที่ทำให้หน่วยงานของตนนะคะเข้าทำสัญญากับบริษัทที่เป็นของพี่น้องนะคะหรือว่าเครือญาตินั่นเองค่ะและผลประโยชน์ทับซ้อนนะคะรูปแบบสุดท้ายค่ะเรียกว่าการใช้อิทธิพลนะคะเข้าไปมีผลต่อการตัดสินใจของเจ้าหน้าที่ของรัฐค่ะหรือหน่วยงานของรัฐนะคะหน่วยงานอื่นๆนะคะเพื่อให้เกิดประโยชน์นะคะแก่ตนเองหรือพวกพ้องนะคะยกตัวอย่างเช่นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะใช้ตำแหน่งหน้าที่นะคะข่มขู่ผู้ใต้บังคับบัญชาหรือเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานอื่นๆนะคะให้หยุดทำการตรวจสอบนะคะบริษัทนะคะของเครือญาติของตนเองนะคะหรือว่าเหตุการณ์อื่นๆนั่นเอง ค่ะสำหรับรูปแบบการทุจริตนะคะ ตามที่หน่วยงานของปปช.นะคะซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในเรื่องของการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะคะได้ มีการพูดถึงรูปแบบการทุจริตนะคะว่าสามารถแบ่งได้นะคะ3ลักษณะก็คือแบ่งตามผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะแบ่งตามกระบวนการที่ใช้และแบ่งตามลักษณะรูปธรรมค่ะ แบ่งตามผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะเป็นรูปแบบการทุจริตในเรื่องของอำนาจและความสัมพันธ์ลักษณะที่เรียกว่าเป็นระบบอุปถัมภ์นั่นเองค่ะผู้ที่ให้การอุปถัมภ์นะคะหรือให้การช่วยเหลือนะคะกับผู้ถูกอุปถัมภ์นะคะหรือผู้ที่ได้รับการช่วยเหลือนะคะโดยในกระบวนการของการทุจริตเนี่ยจะมี2ประเภทค่ะก็คือ 1. การทุจริตโดยข้าราชการนะคะหมายถึงการกระทำที่มีการใช้หน่วยงานราชการนะคะเพื่อมุ่งแสวงหาผลประโยชน์จากการปฏิบัติงานของหน่วยงานนั้นๆมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมของสังคมหรือว่าประเทศค่ะ โดยลักษณะของการทุจริตนะคะโดยข้าราชการเนี่ยก็ยังสามารถนะคะแบ่งออกเป็น2ประเภทย่อยอีกค่ะนั่นก็คือที่เรียกว่าการคอร์รัปชันนะคะตามน้ำนั่นเองค่ะการคอร์รัปชันตามน้ำนะคะจะเป็นลักษณะเมื่อเจ้าหน้าที่นะคะของรัฐนะคะต้องการสินบนนะคะ โดยให้มีการจ่ายเงินนะคะตามช่องทางปกติของทางราชการนะคะแต่ให้เพิ่มสินบนนั้นๆเข้าไปด้วยนะคะรวมกับค่าใช้จ่ายนะคะของหน่วยงานนะคะในเรื่องของการบริการนะคะยกตัวอย่างเช่นกรณีที่เราไปติดต่อหน่วยงานราชการนะคะแล้วจะต้องมีการเสียค่าธรรมเนียมนะคะแต่ว่าเราใช้การคอร์รัปชันตามน้ำก็คือการจ่ายเงินพิเศษให้แก่เจ้าหน้าที่นะคะในการอาจจะออกเอกสารต่างๆนะคะนอกเหนือจากค่าธรรมเนียมที่ต้องจ่ายอยู่แล้วนั่นเองค่ะ กับอีกข้อหนึ่งนะคะการคอร์รัปชันที่เรียกว่าการคอร์รัปชันทวนน้ำค่ะการคอร์รัปชันทวนน้ำนี้นะคะจะเป็นการทุจริตคอร์รัปชันนะคะในลักษณะที่เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยจะเรียกนะคะเก็บเงินนะคะหรือว่าขอรับเงินนะคะจากผู้รับบริการโดยตรงค่ะโดยที่หน่วยงานนั้นเนี่ยไม่ได้มีการเรียกเก็บเงินค่าธรรมเนียมหรือว่าค่าบริการนะคะยกตัวอย่างเช่น ในการออกเอกสารบางอย่างนะคะเมื่อเราไปติดต่อหน่วยงานนะคะแต่ว่าเขาไม่ได้มีการต้องเก็บเงินนะค่าธรรมเนียมหรือค่าอะไรต่างๆนะค่าภาษีต่างๆนะคะแต่ว่าเรามีการออกค่าใช้จ่ายหรือว่าเสียค่าใช้จ่ายนะคะแต่เป็น ค่าใช้จ่ายที่นอกเหนือนะคะจากที่หน่วยงานนั้นได้กำหนดไว้นั่นเองค่ะ การทุจริตนะคะโดยแบ่งตามนะคะ ผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะอีกแบบหนึ่งนะคะก็เรียกว่าการทุจริตโดยนักการเมืองค่ะเมื่อสักครู่นี้เป็นการทุจริตโดยข้าราชการนะคะ อีกข้อหนึ่งก็คือการทุจริตโดยนักการเมืองนะคะเป็นการใช้หน่วยงานของทางราชการนะคะโดยนักการเมืองเนี่ยมุ่งแสวงหาผลประโยชน์นะคะในทางการเงินมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมของสังคมนะคะหรือว่าประเทศชาติค่ะโดยรูปแบบวิธีการก็จะ มีลักษณะนะคะเช่นเดียวกับการทุจริตโดยข้าราชการนะคะแต่ว่าจะเป็นลักษณะของการทุจริตที่ มีระดับที่สูงกว่านั่นเองค่ะอย่างเช่นการทุจริตนะคะในเรื่องของการประมูลโครงการต่างๆนะคะโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่นะคะมีการเรียกรับหรือว่ายอมที่จะรับทรัพย์สินหรือว่าประโยชน์ต่างๆจากภาคเอกชนค่ะ แบ่งตามกระบวนการที่ใช้นะคะมี2รูปแบบนะคะ2ประเภทค่ะนะอันที่1ก็คือเกิดจากการใช้อำนาจนะคะในการกำหนดกฎกติกาพื้นฐานนะคะเช่นการออกกฎหมายนะคะ กฎระเบียบต่างๆเพื่ออำนวยประโยชน์นะคะต่อกลุ่มธุรกิจหรือว่าพวกพ้องของตนเองการทุจริตนะคะอีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นการแบ่งตามกระบวนการนะคะเรียกว่าการทุจริตที่เกิดจากการใช้อำนาจหน้าที่เพื่อแสวงหาผลประโยชน์จากกฎนะคะระเบียบที่ดำรงอยู่นะคะอันนี้ก็จะเป็นเกิดจากความไม่ชัดเจนของกฎระเบียบกฎหมายต่างๆนะคะตรงนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็อาจจะสามารถใช้นะคะ ข้อจำกัดหรือว่าจุดอ่อนตรงนี้นะคะเพื่อมาให้เป็นประโยชน์นะคะของตัวเองได้นั่นเองค่ะ และรูปแบบการทุจริตนะคะในแบบที่3เรียกว่าแบ่งตามลักษณะรูปธรรมค่ะซึ่งก็จะแบ่งออกเป็น4รูปแบบย่อยนั่นเองค่ะ ข้อแรกนะคะการทุจริตหรือว่าคอร์รัปชันนะคะจากการจัดซื้อจัดหานะคะอย่างเช่นการจัดซื้อ จัดหาสิ่งของในหน่วยงานนะคะในสำนักงานนะคะโดยมีการบวกราคาหรือว่าคิดราคาเพิ่มนั่นเองนะคะหรือว่าอาจจะไปลดสเปคหรือว่าลดคุณสมบัตินะคะ จากที่จะต้องมีไว้ในตอนแรกนั่นเองนะคะข้อที่2ค่ะคอร์รัปชันที่เรียกว่าการให้สัมปทานหรือว่าสิทธิพิเศษนั่นเองค่ะอย่างเช่นตัวอย่างการให้เอกชนนะคะ รายใดรายหนึ่งที่เราอาจจะรู้จักนะคะหรือว่าเป็นพวกพ้องของเรานะคะเข้ามามีสิทธิ์นะคะในการจัดทำสัมปทานนะคะเป็นกรณีพิเศษนะคะต่างกับเอกชนนะคะเจ้าอื่นๆนะคะ และคอร์รัปชันนะคะหรือทุจริตนะคะ แบบที่3นะคะก็คือการขายนะคะ สาธารณสมบัติค่ะเช่นการขายกิจการนะคะของรัฐวิสาหกิจนะคะหรือว่าการยกเอาที่ดินทรัพย์สินนะคะไปเป็นสิทธิ์นะคะของไปเป็นสิทธิ์ของการครอบครองนะคะของคนต่างชาตินะคะ ค่ะและ การทุจริตนะคะหรือว่าคอร์รัปชันนะคะแบ่งตามลักษณะรูปธรรมนะคะที่เกิดขึ้นนะคะข้อสุดท้ายเรียกว่าการคอร์รัปชันจากการกำกับดูแลค่ะซึ่งตรงนี้นะคะตัวอย่างเช่นการกำกับดูแลในหน่วยงานนะคะแต่ว่าเราก็ทำการทุจริตในเรื่องต่างๆค่ะ ค่ะนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะจากที่กล่าวมาในเรื่องของรูปแบบการทุจริตนะคะที่แบ่งตาม3ลักษณะดังกล่าวแล้วนะคะคณะกรรมการวิสามัญนะคะพิจารณาสอบสวนและศึกษาในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตนะคะของวุฒิสภาเนี่ยก็มีการแบ่งรูปแบบการทุจริตคอร์รัปชันออกเป็น5ประเภทนะคะก็คือข้อแรกค่ะการทุจริตเชิงนโยบาย ถือว่าเป็นรูปแบบนะคะของการทุจริตนะคะแบบใหม่แล้วก็ค่อนข้างที่จะใช้กลวิธีที่แยบยลนะคะซึ่งอาจจะอาศัยกฎหมายนะคะหรือว่ามติของคณะรัฐมนตรีนะคะหรือมติของคณะกรรมการนะคะเป็นเครื่องมือในการแสวงหาผลประโยชน์นะคะซึ่งการออก นโยบายนะคะที่เป็นลักษณะของการทุจริตเชิงนโยบายเนี่ยอาจจะทำให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจผิดนะคะว่าเป็นการกระทำที่ถูกต้องชอบธรรมนะคะ รูปแบบที่2ค่ะเรียกว่าการทุจริตต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการนะคะอันนี้จะเป็นการใช้อำนาจนะคะและหน้าที่ในความรับผิดชอบของตนนะคะในฐานะ เจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะเอื้อประโยชน์ให้แก่ตนเองนะคะหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะหรือว่ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะคะปัจจุบันเนี่ยมักจะเกิดในลักษณะของ ความร่วมมือนะคะหรือว่าการประสานกันนะคะระหว่างนักการเมืองนะคะ ข้าราชการประจำหรือว่ากลุ่มนักธุรกิจก็ได้นะคะ รูปแบบที่3ค่ะการทุจริตที่เรียกว่าการทุจริตในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างค่ะ การทุจริตประเภทนี้นะคะจะพบได้ทั้งรูปแบบที่เราเรียกว่าการหัวนะคะตั้งแต่การออกแบบนะคะการกำหนดรายละเอียดนะคะกำหนดสเปคของงานนะคะกำหนดเงื่อนไขนะคะคำนวณราคากลางนะคะออกประกาศนะคะราคานะคะการขายแบบลับแล้วก็เปิดซองนะคะการประกาศผลนะคะหรือว่าการอนุมัตินะคะการทำสัญญานะคะทุกๆขั้นตอนของกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างนะคะสามารถที่จะทำการทุจริตแล้วก็เป็นลักษณะของการพบที่เราเรียกว่าการหัวกันนะคะซึ่งตรงนี้มีช่องโหว่นะคะในเรื่องของการทุจริตเนี่ย ได้อย่างง่ายๆเลยนะคะนอกจากนี้ยังมีเรื่องของการทุจริตที่เขาใช้คำว่ามาเหนือเมฆนะคะก็คืออาศัยการเป็นหน่วยงานราชการเหมือนกันค่ะแล้วก็ทำการทุจริตในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างนั่นเองค่ะ การทุจริตนะคะรูปแบบที่4ค่ะเรียกว่าการทุจริตนะคะการให้สัมปทานค่ะนะคะเป็นการแสวงหาหรือว่าเอื้อผลประโยชน์นะคะโดยมิชอบนะคะจากโครงการนะคะหรือว่ากิจการของรัฐค่ะซึ่งรัฐเนี่ยอาจจะอนุญาตนะคะหรือว่ามอบให้เอกชนเนี่ยดำเนินการแทนนะคะในลักษณะของการให้สัมปทานผูกขาดนะคะในกิจการใดกิจการหนึ่งนะคะอย่างเช่นการทำสัมปทานนะคะโรงงานสุรานะคะการทำ สัมปทานนะคะเกี่ยวกับโทรคมนาคมแบบนี้เป็นต้น และรูปแบบของการทุจริตนะคะรูปแบบสุดท้ายค่ะเรียกว่าการทุจริตนะคะโดยทำลายระบบตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐค่ะ รูปแบบการทุจริตแบบนี้นะคะจะเป็นการที่พยายามนะคะดำเนินการโดยที่ให้บุคคลนะคะซึ่งอาจจะรู้จักนะคะหรือว่ามีสายสัมพันธ์นะคะกับผู้ที่ดำรงตำแหน่งนะทางการเมืองนะคะเข้าไปอยู่ในองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญอย่างเช่นคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะคณะกรรมการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะคะซึ่งทำให้องค์กรเหล่านี้อาจจะไม่สามารถที่จะนะคะใช้นะคะหรือว่าทำหน้าที่นะคะในเรื่องของ ประสิทธิภาพนะคะได้เต็มที่นะคะซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นรูปแบบการทุจริตที่ค่อนข้างมีความร้ายแรงเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับระดับการทุจริตนะคะในประเทศไทยนะคะก็ยังสามารถนะคะแบ่งได้2ระดับนะคะที่เราเรียกว่าการทุจริตในระดับชาตินะคะแล้วก็การทุจริตในระดับท้องถิ่นค่ะซึ่งการทุจริตในระดับชาติเนี่ยนะคะถือว่าเป็นรูปแบบการทุจริตนะคะที่นักการเมืองนะคะที่ใช้อำนาจในการบริหารราชการนะคะรวมถึงอำนาจทางนิติบัญญัตินะคะเป็นเครื่องมือในการออกกฎหมายนะคะแก้ไขกฎหมายการออกนโยบายต่างๆนะคะโดยอาศัยช่องว่างทางกฎหมายนะคะว่าง่ายก็คือเป็นรูปแบบการทุจริตเชิงนโยบายอย่างหนึ่งนะคะแต่กระทำในระดับชาตินั่นเองนะคะอย่างเช่นการจัดซื้อจัดจ้างนะคะการประมูลนะคะหรือว่าการซื้อขายตำแหน่งนั่นเองค่ะ และการทุจริตนะคะในระดับท้องถิ่นนะคะก็จะเป็นลักษณะของการบริหารราชการนะคะที่ ในระดับท้องถิ่นเนี่ยจะเป็นลักษณะของการกระจายอำนาจใช่ไหมคะเพื่อที่จะให้บริการสาธารณะต่างๆของรัฐเนี่ยสามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนนะคะได้มากขึ้นนะคะแต่การดำเนินการในรูปแบบของท้องถิ่นเนี่ยก็ก่อให้เกิดปัญหาการทุจริตขึ้นอีกมากมายเลยค่ะเพราะอะไรคะผู้บริหารท้องถิ่นค่ะอาจจะเป็นนักการเมืองนะคะที่อยู่ในท้องถิ่นหรือว่าชุมชนนั้นๆนะคะเป็นนักธุรกิจนะคะที่ปรับบทบาทนะคะมาเป็นนักการเมืองนะคะหรืออาจจะเป็น พนักงานของรัฐเป็นเจ้าหน้าที่นะคะที่อยู่ในระดับท้องถิ่นอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะซึ่งเมื่อเป็นนักการเมืองหรือว่าเป็นผู้บริหารท้องถิ่นแล้วเนี่ยก็มีโอกาสนะคะมากกว่าในการแสวงหาผลประโยชน์นะคะสำหรับตนเองนะคะอาจจะมีการ พูดคุยหรือว่ารู้จักนะคะกับเจ้าหน้าที่ตรงนี้นะคะก็สามารถทำให้เกิดการทุจริตนะคะในระดับท้องถิ่นนะคะขยายเป็นวงกว้างได้เหมือนกันค่ะ ค่ะ ก็สำหรับหัวข้อนี้นะคะทั้งความหมายแล้วก็รูปแบบของการทุจริตนะคะก็สรุปได้ง่ายๆเลยนะคะว่าการทุจริตนะคะก็คือการ คดโกงนะคะหรือว่าการไม่ซื่อสัตย์นะคะเป็นเรื่องของการที่เราใช้นะคะ ผลประโยชน์นะคะส่วนตนนะคะมากกว่าส่วนรวมนะคะโดยรูปแบบอื่นๆนะคะหรือว่าการใช้อำนาจหน้าที่ในทางมิชอบนะคะเพื่อให้ได้มาซึ่งประโยชน์ของตัวเองนั่นเองค่ะส่วนรูปแบบของการทุจริตนะคะในปัจจุบันก็มีรูปแบบที่ หลากหลายนะคะแตกต่างกันไปอย่างเช่นในเชิงของนโยบายนะคะหรือว่าในลักษณะของการ ให้เป็นผลประโยชน์ทับซ้อนนั่นเองนะคะ และระดับการทุจริตนะคะในประเทศไทยนะคะก็แบ่งเป็นระดับชาตินะคะกับระดับท้องถิ่นนั่นเองค่ะซึ่งตรงนี้ก็จะเน้นไปที่ในส่วนของ นักการเมืองนะคะที่ เมื่อมีโอกาสนะคะมีอำนาจนะคะที่จะใช้อำนาจนะคะของตนเองแล้วนะคะก็เป็นลักษณะของการใช้ประโยชน์นะคะหรือที่เรียกว่าผลประโยชน์ทับซ้อนนะคะในการ ให้ตนเองนะคะได้ผลประโยชน์นะคะจากการใช้อำนาจนะคะหรือว่าการทุจริตนั้นๆเองนะคะสำหรับการ ทุจริตนะคะในระดับท้องถิ่นนะคะก็จะเป็นกรณีของ ผู้บริหารนะคะหรือว่านักการเมืองนะคะที่เป็น ผู้บริหารท้องถิ่นนะคะที่อาจจะเป็นลักษณะของการ ฮั้วกันนะคะกับเจ้าหน้าที่นะคะที่อยู่ในท้องถิ่นนั้นๆก็ได้ค่ะ